ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเจษฎานะครับ ก็ในนามของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็มีความยินดีนะครับ แล้วก็ได้ออกเยี่ยมติดตามลูกค้านะครับ เช่นเคยเหมือนหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ ในช่วงหลังที่ได้รับวัคซีนสองเข็ม แล้วก็เริ่มไล่เยี่ยมลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ซื้อจากบริษัทไปเพื่อสร้างความมั่นใจ ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะมีกระบวนการติดตามนะครับ ต้นไม้ของเราทุกปีนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายในการติดตามนั้นก็เป็นหน้าที่ของบริษัทที่ที่ต้องออกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ มันจะมากจะน้อยก็เราก็ต้องออกเยี่ยมลูกค้าทุกท่านนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจไม่ต้องเป็นกังวล ผมมาวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดเช่นเคยนะครับ ผมก็มาอยู่ที่สวนของอาจารย์
สายทองค่ะ
อาจารย์สายทองนะครับ แล้วก็
กับอาจารย์วุฒิพงศ์ค่ะ
กับอาจารย์วุฒิพงศ์นะครับ ท่านก็ปลูกบริเวณรอบบ้านนะครับ ปีที่แล้วก็น่าจะเป็นคุณโต้งมาเนาะ นะครับ ปีนี้ก็โอเค เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันมา คือมาทุกปีเพื่อมาดู
ค่ะ
การเจริญเติบโตของต้นไม้ว่าใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอายุขวบของมันเนี่ยจะครบ สิบ ปีเนี่ยมันจะพอได้ขายไหมนะครับ แต่มาเห็นแล้วนะครับผมว่าใน สิบ ปีไม่เกินสิบสอง ปีแปลงนี้ได้ขายแน่นอนนะครับ แล้วก็บริษัทเรามารับซื้อแน่นอน นะครับอาอาจารย์ครับมีแนวคิดยังไงที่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 เริ่มปลูกพยุง เขาไม่ว่าเราเป็น <laughs> บ้าเลยครับเนื่องไหมครับที่เริ่มเริ่มแนวคิดครั้งแรกครับ
อ่าครั้งแรกนะคะคือคือ อ่าอยากทดลองดินตัวเพราะว่าดินมันเป็นเป็นดินดินทราย
อืม ครับผม
ดินทรายแล้วแบบแบบไม่มีปุ๋ย
ครับผม
มันมันเป็น อ่าดินทรายแน่นแบบ ไม่มี อะไรที่จะมาเป็นปุ๋ยเลยก็เลยอยาก
อืม เป็นเป็นธาตุอาหารเลย
ค่ะอยากทดลองดู
อ่าอ่า
เพราะว่าเคยปลูกยางพาราค่ะ
ครับครับ
ตรงนี้ยางพารา
อืม
สุดท้ายก็มันไปไม่รอด
อ่าอ่าอ่า
ปลูกร้อยต้นนี่ก็เหลือประมาณยี่สิบ
ครับผม
แล้วก็พอหน้าแล้งมานี่หน้าแตกหมด
อืม
อันนั้นยังเหลืออยู่
แต่ก็ยังเหลือซากให้เห็นเนาะ
ยังเหลือ เป็นสัญลักษณ์อยู่ค่ะ
ยังเหลือซากอ่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นยางพารา
ก็เลย ลองทดลองดูว่าพยุงเนี่ยมันที่จริงพยุงถ้าเป็นพยุงไทยอ่ะมันมันทนเนาะ
ครับครับครับ
ก็เลยลองดูเวียดนามมันน่าจะได้ก็เห็นจาก
อืมอืม
บริษัทอาจารย์นะคะก็เลย
ครับครับ
เป็นแรงจูงใจเอามาลองดู ก็ตามที่เห็นเนี่ยค่ะก็ไม่คิดว่าจะขึ้นได้ขนาดนี้
อืมแล้วก็จะเริ่มเข้าปีที่สามเนาะ
ปีที่สามค่ะนี่คือปีที่สาม
สองปีกว่าเข้าปีที่สามก็เป็นเรื่องธรรมดาของต้นไม้ที่มันมีต้นโตบ้างต้นเล็กบ้างมันโตไม่เท่ากัน
ค่ะต้นเล็กเนี่ยคือต้นเสริมค่ะ
อ๋อตัวต้นเสริมที่ปลูกปลูกที่หลัง
ค่ะเอามาเอาเสริมทีหลัง
แต่รู้สึกว่าปลูกถี่มากเนาะ
ทีมา
อ่าถี่เพราะพื้นที่เราจำกัด อ่าอ่า
คือคืออยากลองดินดูด้วยว่ามันมันก็เลยว่าเอาตัวไหนตายก็ตายไปตัวไหนอยู่ก็อยู่นั่นนะคะคือคือเริ่มแรกอย่างนั้น
ครับ ครับครับ ครับแต่ก็เห็นพัฒนาการของตัวต้นไม้ที่เริ่มแตกลายใช่ไหมฮะเริ่มสอการเข้าแก่นละตัวไหนที่เริ่มแตกลายนะฮะต้นไม้มันก็จะเป็นลายมันก็จะแตกเต็มต้นเลยนะฮะนั่นคือเข้าแก่นแล้วนะครับผมคิดว่านะฮะ
อืม อืม
ในปีหน้าก่อนขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะดูนะครับว่ามวลของการอัตราการเข้าแก่นมันมากน้อยขนาดไหนเนาะก็จะได้รู้ในเรื่องของดินด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดีใจนะครับแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้รู้สึกว่าอาจารย์ใช้ปุ๋ยอะไรครับพอแนะนำเกษตรกรรายอื่นไหมหรือบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณเนี้ยที่มีความสนใจเนี่ยถ้าทุกคนอยากเข้ามาศึกษาดูงานนะครับมาขอความรู้นะครับการปรับสภาพพื้นการจะลงพืชตัวไหนที่มันจะเจริญเติบโตได้ดินในบริเวณละแวกใกล้เนี่ยอาจารย์บอกหน่อยว่าตรงเนี้ยอยู่ที่ตรงไหนจะติดต่ออาจารย์ได้อย่างไร
อ๋อค่ะ
นะครับ
อ่า แปลงอยู่ที่บ้านไหลทุ่งค่ะ ตำบลไหลทุ่ง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อืม
อ่า ก็ ก็มาดู มาดูงานได้นะคะ
ครับครับ
ทีนี้ปุ๋ยที่ใส่ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเนาะ
ค่ะ แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ
ครับ
แรกๆอ่ะ ปี ปีแรกๆแล้วก็โรย
ดูดูแลยากไหมครับ
ไม่ ไม่ยากค่ะ
อ่า
ถ้า ถ้าจะพูดแล้วไม่ยาก
ในในในปีแรกๆเนี่ย
แต่อย่าขาดน้ำ
อาจารย์ แต่อย่าขาดน้ำในช่วงแรก
ค่ะปีแรกนี่อย่าขาดน้ำ
แปลว่าอาจารย์ก็ให้น้ำตลอดในช่วงแรกๆใช่ไหมฮะ
ค่ะให้น้ำ
ให้น้ำตลอดในช่วงแรก
ค่ะแล้วก็ก็ปุ๋ยคอกบ้าง ปุ๋ยเคมีนี่ส่วนน้อยอยู่ค่ะ
ๆอ๋อ
ก็คือคิดว่ายังไงดินเรามันไม่มีปุ๋ยอยู่แล้วก็เลย
ครับ
เน้นปุ๋ยคอกนะคะ
ผมก็เห็นอ่ามีโรงวัวเนาะโรงวัวก็ได้อาศัยจากมูลขี้วัว
ค่ะ ก็อาศัยคอกวัวขี้วัว
นะครับเข้ามาใส่
ครับครับใส่ทุกปีท่านอาจารย์ครับ
นะครับ อ่าอ่าก็ใส่ทุกปี
ใช่ครับแต่ว่าตรงนี้มันมันแห้ง
ก็ปลูกถี่นะฮะต้นไม้ทุกต้นก็โตไล่เลี่ยกันไปนะครับแต่ผมคิดว่าบางต้นนะครับที่มันมีความสมบูรณ์เนี่ยในสิบปีอาจจะได้ตัดขายก่อนก็ได้ในในชุดบางต้น
ค่ะ ค่ะ
แต่บางปีมันอาจจะไม่ได้ตัดในชุดสิบเอ็ดปีสิบสองปีก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ตัวต้นไม้นะครับมันอาจจะไม่ได้ตัดพร้อมกันโดยทั้งหมดนะครับแต่ถ้าการดูแลทั้งหมดเนี่ยต้นไม้ประมาณถ้าได้แก่นของมันหน้าหกขึ้นไปทุกต้นมันก็สามารถขายพร้อมกันได้ทุกต้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณนั้นมันก็อยู่ที่เราต้องการใช้เงินแหละครับว่าอีกไม่นานละครับของแปลงของอาจารย์ทั้งสองท่านนี่ก็น่าจะใช้เวลาอีกเหลืออีกประมาณเจ็ดปีนะฮะเจ็ดปีก็น่าผมคิดว่าบางต้นน่าจะเริ่มได้ขายเพราะเห็นบางต้นนะฮะต้นใหญ่นะนะครับต้นที่อยู่บริเวณชิดตัวคอกคอกวัวเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับแล้วทีนี้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ปลูกยางพารา
ยางพาราค่ะ
อ่าแล้วก็เห็นเห็นซากต้นนั้นต้นนั้นเนี่ยกี่ปีครับอาจารย์ครับ
อ่า ประมาณสิบห้าปี
อ๋อโอสิบห้าปีก็ถือว่ายังใหญ่ช้านะถ้าถ้าต้นขนาดนะ
ก็เลยเอาเอา ช้าช้ามาก แล้วก็แตกเป็นริ้วอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าดิน สภาพดิน
อ่าอ่า
ไม่ ไม่ได้เลย
แต่สภาพดินบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงก็จะเป็นดินเหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดค่ะแถบ แถบนี้จะเป็น จะเป็นนาเกลือด้วยซ้ำ
อ่าอ่า
ค่ะ ข้างล่างนี่เป็นนาเกลือ หน้าแล้งเกลือขึ้นเต็ม
อ๋อ ครับเพราะว่า
ค่ะ
ความเค็มของดินเนี่ยมีผลมากเลยต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกตัวเนาะ
ค่ะนี่นี่สำคัญ
ครับเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญแล้วผมก็วันนี้ก็ไปเยี่ยมที่ตัวบ้านดอนบุงมาท่านก็เพิ่งปลูกไปห้าเดือน
อืม
ตอนแรกท่านก็เอ๊ะไม่อยากยังไม่อยากให้ว่าคือต้นไม้มันยังไม่สวยผมก็เลยขอไปดูหน่อยเผื่อเราจะได้คำแนะนำให้กันเนาะแล้วก็จะได้สร้างความเชื่อมั่นให้ให้กับผู้ปลูกด้วยนะครับแล้วชาวบ้านเขาไม่ถามเลยครับว่าพากันทำอะไรกันอาจารย์ทั้งสองท่าน
อืม ถามค่ะ เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าปลูก ปลูกผักหวานใช่ไหม
อ่า
ไอเราก็อธิบายว่าเป็นพะยูงเวียดนาม
ครับครับ
พะยูงเวียดนามเขาก็ยังงงว่าเอามาปลูกยังไง เอามาจากไหน
ครับครับ
เขาก็ยังสงสัยอยู่คือเรา
ปลูกแล้วจะขายที่ไหน
จะขายที่ไหนใครจะซื้อ
ชาวบ้านก็ยังไม่ได้มองเห็นความสำเร็จว่าหนึ่งคือไม้มันก็เพิ่งปลูกไปนะครับปีหนึ่งสองปีสามปี
คือบางคนยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่ามันมันเป็นต้นอย่างนี้เหรอ
อืมอืมอืม
ตอนแรกเขาว่าต้นเป็นต้นประดู่
อ่า
อ่า บางคนก็ว่าต้นผักหวาน
อ่า
อ่าเขาเขาเขาคิดอย่างนั้น
ครับครับเดี๋ยวนี้ทุกคนเข้ามาก็จะเห็นว่าละว่าต้นพยุงสายพันธุ์เวียดนามเนี่ยมันเป็นต้นลักษณะยังไงเนาะก็มีหลายคนเข้ามาถามแปลงนี้อาจารย์ก็ได้ให้ความรู้เข้าไปเนาะบางทีผมว่าช่วยกันครับแนวความคิดเกษตรกรบ้านเราเนี่ยเราทำพืชหลายตัวบ้านเราเกษตรกรบ้านเราเป็นคนเก่งนะฮะเก่งมากตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรารุ่นทวดเรามาเนี่ยเก่งนะฮะเรื่องการเกษตรเนี่ยเก่งทุกอย่างแต่ประเด็นสำคัญคือความผันผวนของราคาตลาดด้านการเกษตรบ้านเราอย่างเช่นปีนี้ข้าวราคาถูกมาก
ใช่
ที่จริงผมมองว่าข้าวที่จริงน่าจะราคาแพงด้วยซ้ำนะปีนี้เพราะอะไรครับเกิดภาวะการน้ำท่วมจริงไหม
เออใช่
แต่ว่ากลไกการตลาดมันไม่แน่นอนไงเพราะว่าพืชผลผลิตพวกนี้มันเป็นพืชผลที่หมุนเวียนเนาะมันปลูกทุกปีปีนี้ถ้าออกปริมาณเยอะแล้วออกที่ผลผลิตมันออกเยอะพร้อมกันยังไงมันก็ถูกครับแต่บังเอิญไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันไม่ได้ออกทุกวันเวลามันจะเก็บเกี่ยวก็คือต้องรอสิบปีสิบสองปีทีนี้บางแปลงสิบปีอาจจะยังไม่ได้ขายเพราะอะไรปลูกไปแล้วดินอาจจะไม่เหมือนดินที่ที่คนอื่นใช่ไหมฮะปุ๋ยการดูแลก็ต่างกันละนะครับแต่บางคนถ้าดูแลดีดินดีเนี่ยแน่นอนนะครับผมว่าสิบปีเนี่ยสิบสองปีได้ขายแน่นอน
อืม อืมได้
นะครับถ้าขายไม้หน้าเล็กตามขนาดที่เรากำหนดนะฮะตั้งแต่แก่นไม้ของมันหน้าหกขึ้นไปผมว่ามูลค่าของแปลงนี้ก็ไม่ธรรมดาหรอกอาจารย์อย่างน้อยอาจารย์ก็เกษียณผมคิดว่าเราก็ยังร่างกายแข็งแรงอยู่กับต้นไม้ได้ขายไม้ชุดนี้หนึ่งเราก็หาเที่ยวอย่างเดียวละจริงไหมฮะที่เหลือเก็บบ้างก็ให้ลูกหลานเราบ้าง แต่ผมคิดว่าผมเห็นสีหน้าอาจารย์มีความสุขกับกับแปลงนะเดี๋ยวนี้ครับ
ครับทำท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ผมก็ทำไปเรื่อยออกกำลังกายด้วย ผมก็เข้าเจ็ดสิบสามในปีนี้
ใช่ไหมฮะเจ็ดสิบสามก็แปดสิบกว่าคนเราเนี่ยนะครับอยู่กับต้นไม้ถึงได้ใช้ครับผมให้ความมั่นใจได้ใช้อาจารย์แล้วผมจะมาทุกปีเพราะตั้งแต่นี้ไปเนี่ยผมจะเริ่มไล่แปลงไหนที่ผมไม่ได้ไปผมก็บอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าอย่างน้อยที่ผมยังไม่ได้ออกไปด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้อง safety ทั้งผู้ปลูกด้วย safety ทั้งตนเองด้วยจริงไหมฮะเมื่อเราได้รับวัคซีนครบแล้วนะครับจะ boost เข็มสามหรือเข็มสี่ก็ว่ากันไปตามนโยบายนะครับตามที่กระทรวงเขากระทรวงสาธารณสุขเขาให้เรา ใช้มาตรการยังไงเราก็ดำเนินการตามนั้นเนาะ คิดว่าทุกวันหยุดผมก็จะทยอยออกเยี่ยมลูกค้านะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่วันราชการเราก็มีหน้าที่ประจำที่ต้องปฏิบัติเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ให้ความเชื่อมั่นว่านอกเหนือจากผมแล้วก็ยังมีคุณโต้งนะครับที่ออกเยี่ยมเกษตรกรได้ตลอดแล้วก็จะมีอีกหลายทีมนะครับที่ออกมาช่วยกันที่บริษัทแต่งตั้งขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมคุณฤทธิชัยเองก็จะออกหลายสายนะครับมันก็จะค่อยๆทั่วถึงครับเหมือนวัคซีนนี่แหละครั้งแรกก็มาน้อยหน่อยแจกได้น้อย
ค่ะ
บริษัทเราก็คือทีมดูแลลูกค้าเริ่มน้อยหน่อยแต่เราก็พยายามจะขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับให้มันดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงนะครับวันข้างหน้าก็แปลงไหนที่บริษัทยังไม่ไปเยี่ยมนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับมีอะไรก็ให้โทรเข้ามาที่เบอร์โทรของบริษัทนะครับหรือลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้สวนอาจารย์นะครับอยู่ที่อำเภอ
อำเภอตะการพืชผลค่ะ
อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็โทรมาที่เบอร์โทรอาจารย์ได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง สองหกห้า แปดเก้าหกเก้า ค่ะ
ครับก็โทรมาได้ตามที่เบอร์อาจารย์บอกแจ้งไว้นะครับก็จะเจออาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้ความรู้อยู่นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรบริษัทนะครับหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้นะครับเราไม่ได้ทอดทิ้งอย่าเพิ่งใจออกนะครับอย่าเพิ่งใจถอยในการดูแลต้นไม้เอาใจรักมันก่อนวันนี้แล้ววันหน้าต้นไม้จะรักเราสร้างมูลค่าให้เรานะครับและสิ่งสำคัญทางบริษัทก็อยากจะพูดผ่านสื่อนะครับอย่าไปซื้อต้นไม้เถื่อนนะครับอย่าไปซื้อต้นไม้ที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะไม้กลุ่มนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสเอกสารต่างๆจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ตอนที่มันเป็นต้นกล้า แล้วค่อยนำมาปลูกเพราะฉะนั้นจะซื้อจากที่ไหนให้ขอใบเอกสารรับรองว่าต้นไม้ที่กำลังเอามาปลูกนั้นน่ะเมื่อมันเป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสแล้วเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนไว้หรือยัง
อืม
นะครับโดยให้ผู้ขายพันไม้ชนิดนั้นออกใบรับรองให้ว่าต้นไม้ที่ออกมาน่ะมันเป็นต้นไม้ที่ออกมาจากหมายเลขทะเบียนแปลงเพาะอะไรให้ระบุในใบรับรองแค่นั้นแหละครับเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานกลุ่มมิจฉาชีพน่ะมันเยอะ นะครับหลอกกันนะครับบางทีคนไปดูคลิปบางคลิปก็พยุงลวงโลกบ้างถามว่าของจริงมีไหมของปลอมมีไหมอาจารย์คิดยังไงที่ว่าคำพยุงลวงโลกคนเอาสิ่งที่ดี
อืม
ไปหลอกกันแล้วก็ไปหลอกเกษตรกรบางทีก็อ่ะ ไปลักลอบไปเอากล้าเถื่อนเข้ามา ราคาถูกๆขนกันเข้ามาเมื่อขนเข้ามาก็มาแจกจ่ายมาจำหน่ายกันในราคาถูกๆเชื่อว่าคนที่ไปซื้อจำหน่ายกล้าเถื่อนอยู่ทุกวันนี้ผมว่าถ้าจะขายให้เกษตรกรนะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเถอะอย่างน้อย คุณขึ้นเป็นต้นมาแล้วคุณจะไปแจ้งขึ้นทะเบียนทะเบียนแปลงเพาะไม่ได้นะครับเพราะเขาต้องตรวจตั้งแต่กระบวนการของเมล็ดด้วยซ้ำไป นะครับไม่ใช่ปลูกไปแล้วจะไปขอขึ้นทีหลังไม่ใช่ครับเปลี่ยนความความคิดซะถ้าท่านไม่ได้ใบรับรองนะครับ มันก็จะโยงไปที่การขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับในปีที่สามหรือปีที่ห้านะครับแต่เราสามารถขึ้นทะเบียนได้ตั้งแต่ปีที่สามถ้าใครไม่พร้อมต้นไม่โตขึ้นปีที่ห้าก็ได้ให้ต้นไม้เรารอดตายก่อนครับ
อืม
หรือบางคนบอกอ่าถ้ามั่นใจกับบริษัทบริษัทไปเยี่ยมทุกปีอยู่แล้วท่านไปขึ้นก่อนตัดขายไม้ก็ได้นะครับอย่างเช่นจะต้นไม้พร้อมตัดละปีหน้าปีนี้ดำเนินการขึ้นโดยบริษัทเราก็จะดูแลในเรื่องของการรวบรวมเอกสารแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับไอ้ตรงนี้ให้สบายใจได้
ค่ะ
อาจารย์ซื้อต้นกล้ามาจากบริษัทอาจารย์ก็ได้ใบรับรองมาตั้ง
ห้าใบ
ห้าใบเพราะว่าใบที่หนึ่งอาจจะเอามาปลูกเท่านี้ต้นใบสองเท่านี้ต้นจริงไหมฮะแต่สุดท้ายก่อนขึ้นทะเบียนปลูกเราก็จะรวมให้เหลืออยู่หนึ่งใบแล้วก็ให้ผู้ปลูกเช็คจำนวนต้นไม้ให้บริษัทนะครับแล้วก็ดำเนินการแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกผมที่มาวันนี้ก็อยากจะมาสื่อสารนะครับอย่างเงี้ยบอกว่าปีหน้าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มไล่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับสำหรับที่ลูกค้าที่ต้นไม้มีอายุถึงกำหนดนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่มันรอดตายละนะครับบางคนหลายๆคนเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นตั้งแต่ปีหนึ่งเอามาปลูกล่ะมันยังขึ้นไม่ได้เพราะอะไรต้นไม้เรายังไม่รู้ว่ามันจะรอดไม่รอดจริงไหมฮะการเล่นกับสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยฮะแต่อาจารย์ดูแลต้นไม้ได้ดีครับอ่าก็อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากแนวคิดนะครับกับเกษตรกรหรือผู้สนใจปลูกเลยว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ที่แตกต่างจากคนอื่นแต่การคิดที่แตกต่างแล้วมีสิ่งที่รองรับชัดเจนนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนมีเราปลูกแล้วจะขายให้ใครนะครับมีผู้ซื้อมีการรับรองนะครับอย่างเงี้ยเราก็ควรจะลองนะครับแต่ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ต้องไปคิดขายให้ใครอย่างน้อยเรามาทุกปีท่านก็คงไม่ไปขายไม้ให้คนอื่นหรอกนะครับก็ขายให้บริษัทเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากไว้หน่อยครับว่าปลูกข้าวแล้วเราก็อาจจะปลูกพืชผสมผสานไหมดินแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็ส่วนมากแล้วนะคะ คือคนเราอะแนวแนวคิดมันต่างกันเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเราลองลองทดลอง คือดิฉันก็มั่นใจกับบริษัทนะคะ
ครับครับ
อ่าที่ที่ก็เลยถึงได้ตัดสินใจ
ครับ
ก็คือเพราะว่าอ่าพยุงนี้เขาเขาบอกว่ามีราคาพยุงลวงโลกอะไรเนี่ย
อืม
ไอ้ไอ้เราก็เออบางทีก็คิดว่าเอ๊ะมันมันจริงไหมมันจะจริงตามที่เขาว่าไหม
อืม ครับ
แต่เรามาดูแล้วว่าบริษัทก็เป็นบริษัทที่มันน่าเชื่อถือได้นะคะ
ครับ
เจ้าของก็เป็นถึงขนาดด็อกเตอร์เป็น
ครับก็ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ที่ไว้วางใจกับเราครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเอาเอามาลองปลูกดูหรือว่าจะได้ขายหรือไม่ได้ขายก็คือตอนแรกคือไม่ซีเรียส
ครับ
คล้ายๆว่าปลูกเอามวลพี่น้อง
อ่าปลูกเอามวนพี่น้องฮะ
อ่าก็ก็มาเห็นแล้วก็เออก็เห็นคนติดตามเนาะคุณโต้งพยัคฆ์ก็มาอาจารย์ท่านด็อกเตอร์ก็มา
ครับครับ
เราก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น
ครับครับ
อ่า พี่น้องคนไหนอยากปลูกก็ลองลองคิดใหม่แล้วกัน
ครับก็
มามามาหาครูสายได้ค่ะมาปรึกษาได้
ครับครับ ครับมาลองศึกษาข้อมูลดูก่อนเนาะว่าพื้นที่ตัวเองจะปลูกได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และการปลูกนะครับแนะนำว่าให้ปลูกบนพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์เนาะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหลักฐานนะครับในการต้นกล้าได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับก็ต้องระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพอย่างที่ผมว่า
ค่ะค่ะ
กระบวนการทุกวันนี้มันหลอกกันเยอะ นะครับก็บอกไปอ้างเป็นพยุงไหหลำแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ละนะครับอยู่ๆมันไม่ใช่เหมือนไม้ทั่วไปที่เราเดินไปตามร้านซื้อต้นไม้ทั่วไปแล้วเอามาปลูกเอามาขายจริงไหมฮะไม้มันมีทะเบียนคุมของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเราทำถูกต้องตั้งแต่วันนี้สิ่งที่ท่านรอคอยอีกสิบปีหรือสิบสองปีข้างหน้าหรือสิบห้าปีข้างหน้ามันก็จะสร้างมูลค่าให้ให้เราอย่างมั่นคงนะครับไม่ต้องไปทำอะไรที่มันผิด
อืมค่ะ
แบกไปจาก นอกเหนือกฎหมายกำหนดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ อาจารย์นะครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลต้นไม้นะครับเป็นเหมือนเราได้เริ่มเดินทางด้วยกันแล้วแหละนะครับแล้วก็บริษัทจะดูแลให้ถึงที่สุดแล้วก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการ ดูแลเรื่องของราคาและก็ตลาดไม้ให้กับเกษตรกรทุกท่านขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ